บายดีพี่น้อง มื้อนี้ได้มาแวะ จันเลีด มาตากแดด และ พี่น้องกันนี่แหละ <coughs> น่ะลูกเพิ่นสองคน เมียไปไสเมีย
เมียนี้แล้ว
เพิ่น เพิ่นก็คนบ่สมบูรณ์ปานใด
อืม
พิการทางตา
เมียบ่อยู่นำ
สบายดีพี่น้องนะ
อ่าสวัสดีพี่น้อง
เมียบ่ได้อยู่นำเนาะ
อ่า
และงานเพิ่นก็มาแวะ
ทุกผู้ทุกคนที่ว่าช่วงนี้เมียบ่อยู่
<laughs>
เพราะว่า พ่อเขาจะบ่อยู่นะบ่กุ้มเขาแล้วมันห้ามหูตาบ่กับบ่แจ้ง
อืม
เมียกัน หนีป๋า
เลี้ยงบ่กุ้มนะนั่นแหละ
เลี้ยงบ่กุ้มเขาเพราะว่า
กุ้มแต่แนวกุ้ม
เออ
อืม
เห็นแต่เรื่องลูกลูกสองคนน่ะเมียเมียเมียกันนี้ป้าลูก
อืมผู้หญิงกับชายเนาะ
อืม ลูกก็ทั้งนิ่งทั้งไส้
ดีแล้วยังมีลูกนะ
อ่า อ่า
ใหญ่มากพอได้เบิ่งพ่อเนาะครับ นะมีทั้งลูกสาวลูกชายได้ เฮียนปอใด เนาะครับ
หมดไหมครับ
ปสามนั่นเด้
อืม
ปสอง
อืม
อืมแค่นั้นก็ ใหญ่มากก็ได้ เบิ่งพ่อเบิ่งนั่นแหละเฮ้ย โตก็
ส่วนผู้น้องผู้หญิงเนี่ยเรียนปสองผู้อ้ายเนี่ยเรียนปสาม
อืม อืม
แต่ว่าอดสานั่น ไปไปกับมือเลยมือกินมือบ่แล้วมันมันบ่มีเลยคนหาเงินก็บ่ได้เรื่องนี้
โทรศัพท์ อดเอา
อืม
สามเขาใหญ่เนาะอำ
อืม
<coughs> ใหญ่มากก็อยู่น้ำพ่อหาเลี้ยงพ่อแล้วนะโต นี่เงินเพิ่นก็ บ่ตักแดด เฮ็ดนาอยู่บ่บ่ได้เฮ็ดนะเนาะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วตาบ่ดี
<laughs> แม่นอยู่ ได้ พอได้แต่กินน้ำมัน
อืม
หาเล็กๆน้อยๆเนาะ
แต่กินน้ำ
ขายยาสมุนไพร
อืม
พวก
คือบ้านเมืองบ้านเล็กน้อยละ
ยา ยาต้มยาหยังบ่
เออยาต้มยาสมุนไพรเล็กน้อย
อืม พอได้กินเนาะพอได้เลี้ยงลูกแหละ
พอได้กินแป๊บนึงแล้วบางมื้อก็เยอะบางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็บ่ได้กิน
การตาเพิ่นเป็นมาแต่เกิดเมื่อเกิดพุ่นแหล้ว
เป็นมาแต่เมื่อเกิดครั้งหนึ่งบัดมาบัดใหญ่แก่ตัวมากกับมาตาเสียข้างหนึ่งบัดตาข้าง
โอ
ข้างขวาใช่ไหม้ ตาข้างขวานะก็เป็นก็เริ่มเสียตาแต่ประมาณว่า ประมาณว่าสิบแปดสิบเก้าปีนี่แหละสวดเศร้านี่แหละ
อืม
แต่แต่ตาเสียน
อืม
ไปใช้กับไปไปยาก
อืม
ย่างไปไปกับไปบ่ได้แต่จนอ้อมแยกเรือนี่ละจำนึงน่ะ
นี่ ในอ้อมแอมเนาะ นี่ลูกสาวก็เป็นตะแพงอยู่ จังนักใหญ่เลยเอ้ย มีคน นั่นอยู่ดอกจังหน่อยเนี่ยลูกชายก็ยังดีมีลูกเนาะ
อืม
ตัวนี้แหละสำคัญ
เออ
ผู้ซีนพาไปพามาได้นี่ ว่าบ่ได้ได้คือเขาใหญ่มาเนาะอัน เขาได้รับได้ดีก็มีเนาะ
ว่าแล้วเราเลี้ยงไปแล้วอะไร
อืม เดี๋ยวลูกเอ้ยแค่ไหน
เลี้ยงไปเรื่อย ลูกหักแพงมาแล้ว
แม่น
เขากับความปรึกษาเขาเขาเขาบอกสอนเขาไปที่แบบแบบนี้
มื้อนี้เพิ่นหาข้าวให้กินมื้อนี้ได้หยังกินนี่ ได้หมกหยังนะซื้อเอาตลาดน้อย
อืม หมกไก่
อ่า
เออปิ้งตับหมู
อืม <coughs> ลำบากอยู่แหล้วเนาะอดเอา
ลำบากเนี่ยนะลำบากเรื่องลำบากลำบากเคียงมันบางน้ำนัน บัดอาการบาดเจ็บบัดเป็นมันตัวมันสำคัญตัวนั้นแหละที่สุดอะการเจ็บการเป็น
แม่น
ว่ามันมีเงินมีคำมียมมียากิน บางทีเดียวแหละ
อืม คันเฮา
พุทธคา
อยู่ดีมีแฮงใครเนาะ
พุทธคาเมียนี้ปลาแม่กาไข่แน่ละอัน พญาโนค่ามันกะ พออยู่ได้
โอ้แต่อยู่แต่อยู่นำเมียนั่นเป็นเรื่อยบ่
แล้วมันกะ แต่ในเมียกัน เป็นอยู่กับปลาได้บอกว่ามันกะ
อืม
ในช่วงนี้ช่วงเมียนี้ปลากับบริเป็นปัญญาดามกับแบบโลค่าคือจะมาเบาเพียงไปหลายหลายอย่างหลายแนว
ของแนวอันบ่ได้บอด อันนั้นบ่ได้บอดบอดแต่ตาเนาะเมียนี้ปะเลยเลยบ่ได้ค่อยเป็นหยัง
อืม อืม
โอ้ย
ฮะ
ครับว่า
ตอนนั้นตอนนั้นบ่ใต้ไพ่ก็ได้ดอกตอนนั้น
ฮะ
โอ้เนาะพี่น้องเว้าหยอกกันเล่นเนาะ
อัน อ่า
จริงเพิ่นก็บอกโอ้ย
มันของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
เฒ่าปานนี้แล้วก็เออ
อันถือว่าของธรรมชาติ
แม่น
อืม
บ่ว่าไผเนาะ
อ่า
นั่นแหละ นี่ ซื้อหยังอีหล่ะ
ชื่อมานั่ง
ฮะ
นั่งสมนั่งสมปอง
สมปอง จักปีแล้วนี่ หึ
เจ็ดปี
เจ็ดปีเนาะ
สองพันสิบสี่
อืม
บาทผู้อ้ายนะสอง เออสองพันสิบห้า สองพันสิบห้าผู้นี้นั่น ผู้อ้ายสองพันสองพันสิบสี่
ใหญ่มาแล้วหาเลี้ยงพ่อเด้อโต หาเลี้ยงพ่อโตหั้นแหล้ว ยังดีแล้วมีพ่อ แม่บ่อยู่ก็ยังมีพ่อเนาะนี่ นำพาครอบครัว บ่คือหมู่เนาะ
บ่ก็มูนะ ขาดเขินหลาย
อืม
หาหยังกับฟ้าหาหยังกับบ่มี
เงินซานเพิ่นก็
อืม เฮือนกัน บวกขึ้นบวกลงแล้ว ขึ้นถึงเฮือนกันขึ้น สองคนสามคนไปกับเพื่อนเพิ่นสิฮักกันบวกบวกบวกกินเบิด
อือ
มือบ่บ่มือบ่เรียกบ่ฮักษา
อืม
มันเป็นไม้เป็นผาเป็นไม้ผาไม้มันก็มันที่จะปวกแล้วส่วนหลาย
แม่น มื้อนี้ได้อันนี้มา มาแปลงอันนี้ให้เพิ่น คีย์บอร์ด แล้วก็มีคนเพิ่น ใจดีเนี่ยเพิ่นเอามาให้เพิ่นเฮียนเล่น เทื่อพอได้ว่า ออกงานในนอกในหน่อยแถวนี้เนาะ นะเพิ่นกำลังสิเฮียนหัดเล่น มาแปลงหม้อหม้อแปลงให้เพิ่นไฟบ่เข้า ได้คีย์บอร์ดแล้วก็พยายามแหล้วให้มันได้ พยายามเล่น มันพอได้แก้งานเล็กๆน้อยๆสังสรรค์ในบ้านนี่
เออ
อืมก็ได้แก่
พนักงาน
พอได้เงินซื้อขนมให้ลูกนั่นแหละ
พนักงานในบ้านอยู่แล้ว
เล็กน้อย
จะตั้งใจพยายามอยู่อันนี้ก็ได้
อืม
มีความอดทนอยู่
เบิ่งกันไปแล้วเนาะอันนั้นก็
อืม ความกลัวกินกับอึดอยากแน่เนี่ย นักเมื่อกินเขากับเกลือ
โอ้
นักเมื่อกินเขากับไข่นั่นหนึ่งก็สองสามคน
หามคนกับลูกนี่บ่
อืม ทั้งเสือกมือได้มันว่างอยู่ที่มีแห้งแน่ผัดเอาคุณกระปูมาแจว
อืม คนกับปูมาแจว
จะได้กินนั่น เขาจะดีคือหมูเนี่ย เป็นชีนเป็นไข่เป็นอะไรมาเนี่ยบ่ได้ยากแต่เลยแล้ว
เนาะโอ้ยเงินซื้อบ่
หอดมือเงินซื้อ ขาดหลาย
อืม ว่าที่จะคิดได้เมียอีก
ว่าอยาก ว่าอยากเลือกว่าพ่อแล้ว มาทำนี่แหละพ่อแล้ว
บอดไว้ซะตัวลุ่มนั่นก็ได้
อืม
บายติ
พอหมอไปจับพ่อแล้ว
ยัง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 
ที่เขาดีเลย
ยัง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 
สุดท้ายนี่ก็ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อช่องเบาเตียบรรณา มื้อนี้ได้มาแวะ จานเลิศเพิ่น มาซ่องๆเบิ่ง อยู่ดีมีแห้งคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
ว่ายเสียบเบิ่งก็
อยู่ดีมีแห้งคือเก่าอ่ะ ขอฝากช่องให้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวสบายดี
อืม สบายดี ทีนี้